ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามาชมกับ พระเครื่องของ หลวงพ่อโต วัดบ้านกล้วยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ พระบัวเข็มนะครับ หรือว่าพระอุปคุต นะครับของหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย ซึ่งองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ แก่วรรณะ ทองนะครับ มีพลายทองขึ้น เต็มองค์นะครับ ซึ่งเนื้อนั้นก็จะมีความสวยกว่าเนื้อทองเหลืองโลหะทองเหลืองธรรมดานะครับ ที่ ออกทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับนี่ ถ้าองค์นี้นี่เนื้อสำริดทองเหลืองนะครับ แต่ถ้าองค์แก่พลายทองแล้วเนี่ยก็จะมีประกาย ออกมานะครับ เนื้อจะฉ่ำกว่านะครับ ซึ่ง วัตถุมงคลของหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนั้นก็ก็มีการหล่อ หลากหลาย หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระพุทธ เป็นนางกวัก เป็น ปิดตา เป็นอุปคุต เป็นพระบัวเข็ม หลากหลายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่าน ถือว่าเป็น งานฝีมือที่ ที่หล่อได้สวยได้แน่นได้เต็มดีนะครับ ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลของท่านก็เล่นกันที่หลักพันนะครับ ตามสภาพความสวย ถ้ามาผิวสวยๆดีๆหน่อยก็ อาจจะถึง สาม สี่ ห้าพันบาท หรือบาง บางพิมพ์นั้นเป็นพิมพ์ที่หายากๆก็อาจจะถึงหลักหมื่นนะครับผม อันนี้ก็เป็น หนึ่งในพิมพ์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างหายากนะ เป็นพิมพ์ พระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตอุ้มบาทนะครับ ของหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ลงกล้องให้ดูนะครับว่า ในเนื้อหามวลสารวรรณะ ของท่านนั้น ประมาณไหนนะครับนี่ ก็เป็นเบสิกการหล่อนะ มีเม็ดตาด้วยนะครับ มีเม็ดตา มียังเห็นปากเห็นจมูกชัดเจนนะฮะ คมชัด แล้วก็เบสิก การหล่อนะ เนื้อย่นเนื้อ เนื้อหลุมนะครับนี่เนื้อขรุขระ ก็จะเห็นเป็นจำๆจำๆเล็กๆนะฮะ ถือว่าเป็นความคลาสสิกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นี่คือผิวเนี่ย สวยมากนะ องค์นี้ผิว พรรณ ออก ประกายทองนะ ออกโลหะแก่ทองนะครับ เนี่ย บางซอกนี่คราบเบ้าก็ยังอยู่ พอให้เห็นอยู่บ้างนะฮะเนี่ย ตามซอกแขนซอก ลึกๆนะครับนี่ก็ยังพอเห็นสังเกตเห็นคราบเบ้า ดิน คราบเบ้าเกาะอยู่ในซอกนะครับนี่ นะก็ถือว่าเป็นการหล่อที่ ที่สมบูรณ์นะฮะที่สมบูรณ์นะอันนี้ก็เป็นการเก็บงาน ด้านล่างก็เป็นการตะไบละเอียดนะฮะนี่ตะไบละเอียด เรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับปัจจุบันก็เล่นหากันที่หลักพันนะครับ หรือท่านใดมีอยากที่จะปล่อยเช่าบูชาก็ inbox มา มาปล่อยเช่าบูชาทางช่องทาง Facebook นะฮะพิมพ์ชื่อช่อง YouTube กับ Facebook ในช่องเดียวกันนะครับ Copy ไป search หาทาง Facebook นะฮะแล้วก็ทัก inbox มานะครับผม ว่าได้พระเครื่องของเกจิคณาจารย์หลากหลาย หลากหลายรุ่นหลากหลายองค์นะฮะก็จะได้ทยอยลงให้ทุกท่านชมใน วาระต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผมเท่ากันหน้ามีวัตถุมงคลหรือพระเครื่องของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆ ก็จะได้นำมาลงให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ